อ่ะวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการดัดแปลงเสื้อผ้านะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนให้เด็กๆทำกระเป๋านะ จากขากางเกงนะคะ ขากางเกงหรือถ้านักเรียน วันนี้นะคะ เรียนไปแล้วนักเรียนสามารถไปดัดแปลงกับ ผ้าชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ อ้าวขั้นตอนแรกที่คุณครูให้นักเรียนหาขากางเกงมาใช่ไหมคะ เมื่อตัดมาแล้ว นักเรียนวัดเลยนะคะ วัดจากขอบกางเกงข้างบนลงมา จะเอายาวขนาดไหนก็ได้ก็ได้ ใช่เหรอ โอ้ยไม่ได้อ่านหน้าจอ
ครูโป่งสวัสดีครับ
มันต้องอ่านหน้าจอนี่ อ๋อโอเค อ่ะวัดลงมานะคะ นักเรียนจะเอาความยาวขนาดไหนตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ ทำเครื่องหมายไว้
การทำธุรกรรมต่างๆเกี่ยวกับเงินนะ เราก็แนบ ประชาชนสำเนาบัตร บัตร
แล้วก็ขีดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดตามที่รอยที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ
บอกว่า เฮ้ยลูกมาห้ามแต่เดี๋ยวจะตามไปจ่ายไปจ่ายเนี่ย พวกพอผู้ปกครองมาห้ามเฮ้ย เอาเรื่องเลย ให้นางสาวคนนี้ แต่ว่าอันนี้ครูผู้คนเดียวนะ
อ่าตัดได้ความยาวแล้วนะคะ จำได้ไหมที่คุณครูสอนเย็บด้นถอยหลังไป นะคะ เราจะใช้วิธีการเย็บด้นถอยหลังนะคะ ในการเย็บ ปิดตรงนี้นะ
เราจะเปลี่ยนเป็นข้อมูลเขาเขาจะได้ไปทำเอง
ถ้านักเรียนกลัวมันไม่ตรงนะคะ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเป็นเส้นรอเป็นอ่าเป็นเส้นเป็นแนวไว้นะคะ เวลาเย็บจะได้ตรงๆ
ไปแล้วค่ะ ค่ะมันหมดแล้วไปถ่ายวันนี้มาได้กะ
ไม่เขาเขานัดฝากไม่เขานัดวันพฤหัสค่ะ
อ่าวิธีการเย็บด้นถอยหลัง
ไม่ค่ะบัตร
แป๊บนึงนะคะ
บัตรเดี๋ยวต้องไปถ่ายฝาก
เขาเนี่ยนะ ล่าช้าไปแล้วเนอะ ปัดเมื่อไปก่อนที่มันจะ
ครูครับสวัสดีครับ
ไม่ค่ะตอนแรกเขาเปิดให้ถ่ายค่ะ
โอเคโอเคเพราะว่าทำทำก่อนนะถ้าวันถ้าถ้าวันใดเปิ้ลเข้ามาห้ามขอแม่
อ้าวเริ่มเลยนะคะ เย็บด้นถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะแต่ละค่ะอ่ะต่อเนาะ
เวลาใช้ด้ายนะคะ กับสีของผ้านะคะ นักเรียนก็ใช้ด้ายที่มันเป็นสีเดียวกันกับเนื้อผ้านะคะ
ครูครับ ผมมองไม่เห็นครู
มองนี่ลูกมองที่มือลูก เห็นก็ เห็นไหมคะที่ครูเย็บอยู่เนี่ย ใครมองไม่เห็น
ไม่เห็น
ผมไม่เห็น
เห็นแต่รูป
เห็นแต่
เห็นแต่รูป
อะไรนะ
มันต้องมาดูตรง
ผม
ไม่เปิดดูกล้องนี้
สองอัน
โอเคโอเค รูปเห็นรูปที่มือมือไหมลูก
เห็นครับ
เออเออเออดูดูดูกด double click ไปค่ะ กดสองครั้ง
สองครั้ง
จะขึ้นมา
จะขึ้นมา
เห็นยัง
เห็นแล้วครับ
โอเค
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะดูที่มือนะคะอ่ะดูจากอีกกล้องหนึ่งนะ กล้องที่มือนะอ่ะเย็บด้นถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ จนจบเลย
ครูค่ะเย็บสี่มุมเหรอคะ
อะไรนะ
เย็บสี่มุมเหรอคะ
เย็บยาวไปเลยค่ะลูก ยาวไปตามนี้เลย เย็บด้านเดียวลูก ด้านนี้เราจะเป็นปากกระเป๋า ด้านที่มันเป็นอ่าชายของกางเกงเนี่ยค่ะ ด้านนี้เราจะใช้เป็นปากกระเป๋า แล้วด้านนี้เขาเย็บไปแล้วใช่ไหมคะ ของกางเกง ด้านนี้เขาก็เย็บไปแล้ว เราเย็บแค่ด้านนี้ด้านเดียว โอเคไหม เข้าใจไหม
ใช่ค่ะ ครับ
มาพอดีเลย
กางเกงนี่ขนาด
กางเกงฉันเอาไปตัดเล่นหมดแล้วอ่ะ
กางเกงโคตรหนาเลยตัดไม่ออกเลยเนี่ย ตัดออกมาได้ครึ่งทางเลย เดี๋ยวค่อยไปดูวิดีโอ
อ่าคุณครูอ่านหน้าจอแล้วเดี๋ยวนักเรียนดู แล้วนักเรียนก็กลับไปดูย้อนหลังก็ได้ค่ะ
ในคลิปวิดีโอเหรอคะ
ค่ะ
มากเลยค่ะ
เกงยีนบ้านฉันบางใช้ได้
กางเกงฉัน
กางเกงฉันเอาไปตัดเล่นหมดเลยอ่ะ
โอ้ยโห
เอาไปตัดเล่นทำไมอ่ะ สงสัยต้องเหลากรรไกรละกรรไกรโคตรไม่คมเลย
ไม่ต้องโยกสิอะ
อยู่ที่ผ้าหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งแปลดูตัวเก่าก่อน
เออนั่นแหละ
ไม่ใช้กรรไกรตัดผ้า
ผ้าก็ไหน
ไปเอากรรไกรตัดหญ้ามาตัดเลย
โอ้โหกรรไกรตัดหญ้าเลยเหรอ
โอ้
มันมันคมดี
กรรไกร เอามีดมาตัดดู กรรไกร
คิดถึงโรงเรียนไหมลูก
สงสัยต้องซื้อกรรไกรใหม่มาละ วันนี้วันนี้เราจะตัดผ้าอย่างเดียวตัดไม่เสร็จสักที
ไปหลัง เข็มตัวหน้ามานะ
ไม่ใช้กรรไกรตัดผ้า ตัดง่ายมากเลย
นี่มันกรรไกรมันตัดยาก
พวกเธอ
ตัดอันไหน
โอ้ยไม่ หืม
อ่าเมื่อกี้คุณครูลืมบอกอย่าลืมกลับด้านก่อนนะคะ
อ้าว
ตัดด้านด้วย
ฮะไม่
กลับด้านเอาด้านในนะลูกเย็บด้านในนะ
เฮ้ยโชคดี
ด้านในของ
อ๋อหนูเย็บ
โชคดี
กางเกง
ด้านใน
เลยยังไม่ได้
นะ เออ
ยังไม่ได้เย็บ
กลับไปแล้ว
ดี
ครูลืมไปขอโทษด้วย
โชคดีไม่ได้ตัด
โชคโชคดีจังยังไม่ได้กลับเลยยังไม่ได้เย็บด้วย
โชคดีจังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
โชคดีจังเลยตัดไม่เสร็จเลย
แต่ เดี๋ยวไปดูคลิปสอนครู เพราะว่าตัดอะไร
ผ้านี่ก็หนา
เออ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  นี่
อ่าเสร็จแล้วจบยังไง จบได้ อ่าแทะ เอาแทงเข็มขึ้นมาแล้วจับได้ตรงนี้ม้วน นะคะ แล้วก็ดึงกดไว้แล้วก็ดึงเข็มออกมา
แล้วมันก็จะติด
จำได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะ
อ่า
จำได้ครับ
ปัญหาตอนเนี้ยตัดกางเกงไม่ออกสักที
เสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นถุงแบบนี้เนี่ยกลับด้านออกมานะคะ มันก็จะได้เป็นถุงแบบนี้
อ๋อ
อ่าเห็นไหม
หลัง
เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋าตังค์ได้เลย
เอาใส่ตัวดึง
ค่อยไปโรงเรียนก็ดีนะ
อ่า แบบนี้นะคะ แต่คุณครูจะเพิ่มอีกอันนึงก็คือจะเพิ่ม ให้มันมีก้นถุงนะคะ ก้นถุงมันจะ หนากว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ ก็คือ อ่า มุมตรงนี้นะคะ นักเรียนจับออกมานะคะ มุมให้มันเป็นสามเหลี่ยม
นั่นเหมือนกัน
เห็นไหมลูก จับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
ยากจัง
อ่ะ
เราอยากได้แบบเรียบๆไปเลย
จับ
ไปฉันนั่งเอง
เห็นนะ
ฉันกำลังแบ่งสองหน้าจออยู่
อะไร
ดูครูดูครูทำกับดูครูสอนอะ
อืม
อ่ะมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ
สอน ต้อง
ตรงมุมก้นถุงนะ
ฉันยังงงอยู่เลย ฉันนั่งเอ่ยคนเดียวตอนเนี้ยฉันออกเลย
แล้วนักเรียนก็พับมุมมา พับลงมานะคะ ตรงนี้เราจะใช้วิธีการสอย
เอาแบบรูป
นะ
ๆมันก็สวยกันนะเนี่ย
หลงตัวเอง
โอเค ไม่ไม่ใช่กางเกงฉันหรอก มันดีไงมันมีแบบ ได้สีทองอะแก
อ๋อ
อ่าวิธีการสอยนะคะ
ฉันกำลังด่าตัวเองเนี่ยตอนเนี้ย ฉันกำลังนั่งแล้วจินตนาการมาทำอยู่ ฉันยังงงอยู่เลย ฉันไปทำดอกไม้ต่อดีกว่าอีเจน ไปแล้วนะ
พับมุมก้นออกมานิดนึงนิดนึงนะคะ แล้วก็สอยนะคะ ก็คือสะกิดผ้า เอาปลายเข็มสะกิดผ้านิดเดียวนะ
ครับ
ชิ้นล่างกับชิ้นบน
ครับ ครับ
ต้นได้ อะไรนะ
อ๋อสะกิดผ้านิดเดียว
ครับสะกิดนิดเดียว
นิดเดียว
แต่อย่าให้ทะลุถึงข้างข้างล่างอีกชิ้นหนึ่งนะ
นิดเดียว
อย่าให้มันเดินโดนอ่าชิ้นนี้นะ เอาแค่ชิ้นนี้พอนะคะ
ครับเอาแค่ชี้ข้างบน
ครับ เดี๋ยวมันติดกันละ มันจะไม่ เดี๋ยวผ้าชิ้นล่างมันจะติดกัน
ต้องสอยด้นได้อะ
อือฮึ น่าจะ
ดูคลิปวิดีโอ
เฮ้ยกันไกลเริ่ม
มีแมวปัดตัว การแข่งขันกดแมวระดับโลก
นั่งเออคนเดียวเนี่ย
แกไม่ได้เออหรอกฉันก็เออนะฉันต้องดูวิดีโอครูสอน
เย้ เพื่อนๆตัดกางเกงได้สักที
โอ้เธอตัดได้ฉันยังไม่รู้เลยต้องทำอะไร
ดีใจด้วย
ฉันรอ
ตัดกางเกงได้
ครูไปถึงไหนพวก
ข้างนึงตัดกางเกงอ่ะ
สอยส้นได้เหมือน
เกงอะไรเกงแบบไหน
การแข่งขันระดับโลกกด
เนี่ยมันเป็นกางเกงตั้งแต่เด็กละ
ป๊อป แค ท
เกงเกงอะไรก็ได้เหรอ
ป๊อปแคทป๊อปแคทป๊อปป๊อปแคท
กางเกงยีนอ่ะ
เกงยีนใช่ไหมโอเค
มาดูสอยส้นได้เหรอ
การแข่งขันระดับ
สอยธรรมดาค่ะลูกไม่ต้องซ่อนด้าย ถ้าซ่อนด้ายมันจะเข้าไปข้างในนี้ใช่ไหม
อ๋อค่ะธรรมดา
แต่เราไม่ต้องสอยธรรมดาเลย
ครับ
มาธรรมดา
สอนธรรมดา
จำได้ไหมไม่เท่ากัน
อ่า
ที่โรงเรียน
สวยมากเลยไปห้าคนนะ แน่แม็กเธออย่าเอาหน้ามาใกล้กล้องฉันเห็นแล้วฉันอุบาท
ห้าคน ไม่ได้
อ่า
อ่าทำสองข้างนะคะ สองมุมนะ มุม
ฉันดูคลิปเอาก็ได้
ทำสองมุมนะคะ
ที่สอนของครูอะ
พับให้มันเท่ากันนะ
อืม
อ่า
อืม
ปั๊บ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 
ทำไม ไป
ปั๊บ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 
บัมบะดุมบุมบุม บุมบะดุมบุมบุม
ฉันนั่งเองละ ฉันคนเดียวที่นั่งอยู่ผู้ชาย
เรียนอยู่ที่ยี่สิบสาม
การแข่งขันระดับโลกกลุ่มป๊อปเคส
โอ้ยได้ไม่เท่ากัน
สม ฉันว่าเธอหยิบนี่
นี่แหละที่เราเจอกันในคาบเรียนอ่ะ
ทุกคนรู้จักป๊อปเคสไหม
โหถ้าใครไม่รู้จักก็เชิญเลยเลย
ใครไม่รู้จักตกยุค
ใครไม่รู้จักนี่
โคตร
ป๊อปเคสแบบป๊อปเคสการแข่งขันระดับโลก
โคตรเลย ฉันไม่เอาคัตเตอร์มาด้วยเลยนะ
ประเทศ
บ้านฉันมีนะ
อื่นเขาประเทศไทยคือศักดิ์ศรี
ฉัน ต้องบินไปหาเธอเหรออิง
ไต้หวันลงมาแล้วฮะ
ฉันต้องบินไปที่บ้านเธอเหรอเพื่อไปเอาคัตเตอร์
ใช่เธอต้องอยู่ที่บ้านฉันที่ว่าคัตเตอร์
ไต้หวันนำที่หนึ่งแล้วนะ
รู้แล้ว
มันนำไปสิ
ตั้งนานแล้วด้วย
แต่ไทย ไทยตกไม่
มันไปเล่นป๊อปด็อก ขับเล่นป๊อปด็อกกัน
เปลี่ยนรูปป๊อปแคทอยู่
บล็อกตูก็
เอ้
อ้าว
มีนะ
ย
แต่มันผิดพรบคอมพิวเตอร์เขาออกไปแล้ว
นี่เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นถุงเล็กๆทำถุงอ่าแบนๆใช่ไหม
ฉันได้ขอ
ตอนนี้มันก็จะเพิ่มเนื้อที่ขึ้น
ปิดยังไงเหรอ
ไม่เห็นจะเท่ากันเลย
ก็จะตั้งได้เห็นไหมคะ
เอ้ยเอาใส่แก้วน้ำได้
แหมใส่แก้วน้ำใส่อะไรได้หมดเลยนะ แล้วนักเรียนก็ นำเชือกมาใส่ร้อยเป็นอ่าเป็น
ได้แล้ว โปเกมอนได้แล้ว
เป็นเป็นสายนะคะ หรือใครจะมีตัวอะไรมาตกแต่งก่อนก็ได้ อาจจะปักเป็นชื่อตัวเองนะคะ หรือเอากระดุมสวยๆ สีสันสวยๆ หรือว่าตุ๊กตาผ้าอะไรต่างๆโบนะคะ มาตกแต่งก็ได้นะคะ
มีเต็มเลย
ครับ
รู้รู้ทำไมมี
อ่าวิธีการใส่สาย
ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  มองชัด
อ่าคุณครูจะมัดปมก่อน
ๆปั๊บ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 
ฟังเพลงไม่ได้
ฉันเห็นหน้าอิ๋วเย่ๆ
ดีว่า ดาวอะไรไปบ้างที่ไปโหดมา ยาย
แค่เอาเกมทำงานของพ่อมาทำได้
เต็ม
กระเป๋า เดี๋ยวผมมีไปเอา
ไม่ใช่แล้ว
พ่อเธอใช้กางเกงนั้นอยู่ไหมล่ะ
เตรียมของก่อน
ฮะ
เดี๋ยวผมจะ
พ่อเธอใช้กางเกงอยู่ไหมล่ะ
ขโมย ไม่รู้อะพ่อบอกว่าขับแล้วก็หยิบมาได้เลย
อ่า
พ่อขับแล้วนะพ่อบอก
เย็บ ลงไปเลยนะคะ
แล้วไปเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าเตรียมของที่จะไปก่อนไม่ได้อยู่วันสอง
บ้านฉันมีกระเป๋าทุกคนร้อยใบ
ไม่รู้ว่าอยู่กี่วัน
อ่า จำได้ไหมที่เราเย็บ อันนั้นอะเนาเท่ากันไม่เท่ากันสักทีอะ
เนาไม่เท่ากันทุกอันอะ
อันนี้นักเรียนเย็บแน่นๆนะคะ
น่ะ
เหมือนเย็บกระดุมอะค่ะย้ำ
เดี๋ยวตรงเดี๋ยว
ไปอ่ะไปเข้า
ดอยเดี๋ยวขึ้นดอยอ่ะ
ย้ำย้ำเยอะๆนะคะ ตรงนี้นะ
ไปเลย
เพราะตรงนี้มันจะต้องอ่ารองรับน้ำหนักเยอะหน่อยนะคะ
ผ้า เกงใน
นักเรียนก็ย้ำเยอะๆกลัวเดี๋ยวมันจะขาด
เกงในของที่จะไปโน้ตบุ๊ก ชาร์จแบตแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าเช็ดตัว จะเอากระเป๋าให้
ต้องฉลาด
ไม่ต้องมาใกล้แบบนี้ไปโรงพยาบาลมา
ส่วนเราต้องงง
ไม่เราก็งงกันทุกวันเนี่ย
ภาษาไทยยังงงอยู่เลยอะ
ตูดหมึก
มันด่าเขา
ไปเลย
อีแคโล
อ่าเพื่อไม่ให้มัน
ไม่ไม่
อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็มาติดด้านนี้
ง่ายจัง
อ่า ให้มันไขว้ แต่ถ้าใครมีสองเส้นนะคะ
โอ เอ็มจี
ก็ใช้ข้างละเส้นก็ได้ ถ้านักเรียนมีสองเส้นนักเรียนก็เอา
รู้ไหมฉันก็อยากเก่งมากเลยนะ
เส้นนี้
ตัดขากางเกงแค่ขั้นเดียว
ผูกกับเส้นนี้ อ่า ถ้าเป็น มือ อ่า เป็นถือนะคะ
แล้วล่ะ
หินนะ
ทำมาสองเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
พอคุยไปแล้วล่ะ
โอ้พวกหนู
ใครจะเอาเป็นสายสะพายก็ทำยาวๆนะ
เนี่ยก็
โอ
ดูไปดูที่ไหน
น้องดูดูก่อนนะอ่า
เดี๋ยวดัง
คามุย
เยอะเลย
อีกคำมุย
คุยมา
คามุย พวกเธอเข้าใจคำว่าคามุยไหม
เรียนดูแล้ว
ใช่
สลุโทบิ
เวทีน้อยน้อยน้อยคือมันน้อยเดียวเนี่ย
เห็นแล้วน่าเกลียดอะ
ด้านนี้
ส
แล้วก็เราต้องเย็บ
โตลุ บท
ไง
ลูกปิดอันไหน
สลุ
เย็บปิด
ไม่กินหาวอะ
ปิดตรงนี้เมื่อกี้
ตักไปหาแก้มาให้มี
แม่
ลองดู
ไม่เข้าใจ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 มากันมามากันมากัน
มันจะรวม
อันนี้ใครจะถามอะไรไหม
กันมา
ตี
แบบนี้
ตีเลย ตีเลย
ซุกไปซุกมาอ่ะ กูก็เสร็จละ
โอ้เพื่อนหนูบางคนมันยังตัดกางเกงได้เลยมันเพิ่งตัดกางเกงเสร็จเนี่ย
ไปหา แก้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลยหายังไม่เจอ
กับ ซาโตรุโคโนฮะ
กางเกงหมด
แบบนี้นะ
ไปให้ยายอยู่ละไปให้ยายให้ยาย
แบบนี้ นี่เออ
แล้ว มันก็เตะออก
นี้ก็ไม่เหลือ
ไม่ต้องเทเอาแค่รอบนึง
มันก็เตะอยู่ดีอ่ะ
อ๋อรู้แล้วจะเอาเกงจากไหน
สีม่วงหรอ
เตะรุ่นน้องใหม่
ใครสงสัยจะถามอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ทำได้ไหมลูก
ต้องดู
กลับกลับมารอบนึง
ได้ค่ะ
อ่า
แต่ปัญหาตอนนี้คือเกมใหม่
กลับมา
มีค่ะ เดี๋ยวอัดหน้าจอไว้ให้แล้วค่ะ เดี๋ยวส่งให้อีกรอบนึงค่ะ
นี่นี่นี่
เด เออ แบตเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้เมื่อกี้คือแบบแบตของอิงคือแบบโคตรเยอะเลยสองเปอร์เซ็นต์อะ
ชาร์จเสร็จละได้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เรียนเหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
แบบนี้นะ
เยอะไหม
แต่แบตยังไม่เสื่อม
ฮัลโหล
เยอะที่สุดในสามโลกเลย
อืม
เราเอาใหม่มาตัดกระเป๋าน้ำมันแข็งเราเลยเอาใหม่มาตัดบางดีตัดง่าย
มันมี
หืม
อ๋อ ไปเย็บ
เอาเกงมาให้สักตัวสองตัวดิไม่ถึงเกง
เป็นสี
กางเกงบ้านเรามีเยอะเลยเอาไหม
คือ เอา
ก็บอกว่า
โหถ้ามันอยู่ที่โรงเรียนฉันจะขโมยเลย
ปกติให้มันอยู่
ข้อหาเธอ ในกิจเธอตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ออก
อ๋อเราขี้เกียจเขียนเราเลยเขียนมั่วๆไปเลย
ถ้าเป็นคาบคันนี้ก็คงจะเป็นกิจหล่อหล่อกิจหล่อเท่ากับกิจหล่อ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 
เรอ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  ฉันจะตั้งชื่อฉันว่ากิจทุเรศ
ไม่ ไม่ปี ทุกคนรู้ทุกคนเห็นแล้วแม่
เราจะใช้ชื่อเราจะใช้ชื่อแบบนี้ไปหนึ่งอาทิตย์เลยเราขี้เกียจเปลี่ยน
เออ
อ๋อใส่ได้ไหม
ชื่อมันดูแปลกประหลาด เราชอบอะไรแปลก
ชื่อฉันดูสวยมากเลยอ่ะ
ๆชื่ออีกไม่สวย
ไอโฟน
เออ
เรียกไง กิจทุเรศ
ทุกคนรู้ทุกคนเห็น
โอ้ยอิง ไปตั้งชื่อไงอ่ะ
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอากางเกงได้แล้วเว้ยเย่เย่เย่ดีใจ
อ้าวสาย สายนะคะอย่าลืมให้มันเท่ากันนะลูก
เพิ่ง เองเสร็จเหรอ
ถ้าตัดไม่เท่ากัน เดี๋ยวมันก็จะสั้นข้างยาวข้างเวลาถือมันก็จะเอียงเอียงนะ
เห็นค่ะ
อ้าวตั้งชื่อคนเฉยเลยอิง
มันผิดตรงไหนอ่ะ
ดูสิ
ไปชื่อ
ฉันมีมือ
อิงถึงคิดว่า
แคทกำลัง
พิเศษ
จะ
เล่นป๊อปแคทอยู่เกมมิ่ง
แม่ฉันอยู่ข้างๆฉัน
อิงคิดว่าจะ
ส่วนพ่อฉันน่ะเหรอ อีกไกลเลยแหละกว่าจะได้เจอ
ไม่มีใครมีคำ
บ่าวแม่ฉันทำให้ เพราะฉันเนาไม่เป็น
เรา แคทแป๊บนึงนะ
ก็ตั้งชื่อกิจทุเรศอันแล้วมาเปลี่ยนเป็น
ฉันชื่อว่ากอด
ชื่อคนอีก
มือสะบัดนี่แหละดีสุดแล้ว
ป๊อปแคทกับป๊อปแคทกดรัวๆ กดป๊อปแคท รู้ว่า
เนี่ยห้อยห้อยเป็นโรงเรียนอ่ะ ใส่
อ่า
อยาก
เสร็จ
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
เราห้าเสร็จแล้ว
ไหม
เราหนึ่งล้านเราปัก
กูแบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เห็นไหมคะ อ่า เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม แต่ถ้านักเรียนอยากได้สายยาวๆ เอาไว้คล้องคอนักเรียนก็ทำสายยาวๆนะคะ อันนี้ก็ขั้นต่อไปก็เป็นการตกแต่งแล้วแต่นักเรียนเลยจะตกแต่งเป็นแบบไหนนะ
ทำเสร็จแล้วต้องส่งไหมคะ
จะเอาโบเอาผ้าเอาอะไรมาติดก็ได้ฮะเสร็จแล้วถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปเป็นนางแบบโพสกับกระเป๋ามาเลย ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่า
โอ้ย
งานชิ้นนี้คุณครูให้เวลาเผื่อใครอยากจะแบบ อยากจะเอ่อมีไอเดียในการตกแต่งเยอะๆนะคะ นักเรียนก็สามารถตกแต่งได้เลยคุณครูให้เวลาสองสัปดาห์ในการทำงานชิ้นนี้ โอเคไหมคะ
เย้
ฮะ
ฉันจะเอาใบไม้ปลอมมาติดให้กลายเป็นป่าไปเลย
อ่าสองสัปดาห์
เลขไง
เยอะไปไหมสองสัปดาห์
เยอะไอ้น้อยไปครับ
ไม่เยอะ
น้อยไปเหรอ
มากเลย
อ่า คุณครูให้เวลาสองสัปดาห์นะคะ ในการส่งงานชิ้นนี้นะ
มันดีแม่มันคุ้ม
อ่า โอเค
ไม่ได้กินข้าว
ถ้าไม่มีแม่ คงยาก
โอเค มีใครจะถามอะไรไหม
ก็
มีใครจะถามอะไรไหมคะ สงสัยตรงไหนไหมอ่าให้เวลาในการทำงานชิ้นนี้สองสัปดาห์นะคะ โอเคไหมคะ
ครู
อ่า ตกแต่งให้สวยงามเลยนะ
แหละ
อ่า อ่าวันนี้ วันนี้มีแค่นี้นะคะ มีจบเพียงเข้าเอ่อเนี่ย ขอโทษโทษ
ไหน
อ่าวันนี้จบเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
อืมค่าแหละ
มีใครจะถามอะไรไหมอ่ะ
ค่ะ
แล้วเหรอ
เออ
อาทิตย์หน้าต้องเตรียมอะไรไหมคะครู
อะไรนะลูก
เมื่อกี้ใครถาม
อาทิตย์หน้าต้องเตรียมอะไรไหมคะ
อาทิตย์หน้าเตรียมอะไรเหรอ อ่ะคุณครูให้งานนี้แหละ ให้หนูทำงานชิ้นนี้ละกัน อาทิตย์หน้าไม่ซูม วิชาอ่าวิชานี้คุณครูจะดูความคืบคืบหน้าของงานละกันนะคะ
เหรอ
โอเคเนาะ
ปัจจัย
อ่ามีใครจะถามอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ใครเอ่ย
ให้มัน
ไม่มีคำถามนะครับครูไม่มีคำถามนะครับ
อ่าถ้าใครสงสัยในตอนทำนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะ
ครับ
อ่า ตอนนี้อาจจะยังไม่มีคำถาม เดี๋ยวถ้าเกิดนักเรียนทำไปแล้วมีคำถามนักเรียนก็ทักเข้ามาได้นะคะ ถามในกลุ่มได้นะคะ
ครับ
โอเค วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับคุณครูสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
นี่
ับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมได้มามุกมุกพิมพ์มา
เสร็จแล้วส่งไปในกลุ่มด้วยนะเพื่อนทุกคนเลย
นั่งนั่งแล้วนั่งไม่ดี